ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ สอนโดยคุณครูสิริวิมลนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ เด็กๆมาดูเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนในบทเรียนนะคะ สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมนะคะ ก็คือ1นะคะ ใบงานชิ้นนี้นะคะ เราจะทำหลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป2ก็คือดินสอนะคะสำหรับเขียนนะคะ ต่อไป3นะคะ ก็คือสีนะคะสำหรับระบายภาพนะคะ ในใบงานให้สวยงามนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ คุณครูมีคำถามอยู่3ข้อนะคะ ลองถามก่อนเรียนนะคะ ข้อที่1นะคะ ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ กอไก่
Right?
ขอไข่สุนัข คอควาย รถจักรยานยนต์ เปิดไมค์ตอบคำถามได้นะคะ
Something sticky on
เด็ก
สุนัขมีชีวิตไหม
ทุกคนบอกว่า สุนัขใช่ไหมคะ
ตอบ
Me, I
ข้อต่อไปข้อที่2ครูจิ๋มจะยังไม่เฉลยนะคะ ว่าคำตอบที่เด็กตอบมาถูกไหมนะคะ ข้อที่2นะคะ สิ่งมีชีวิตในข้อใดเป็นพืชนะคะ
อะไรเป็นพืช
ข้อ 1
ข้อหนึ่ง
กอไก่นะคะ ต้นมะม่วง นะคะ
ต้นมะม่วง
ขอสุนัข
ข้อขอไข่สุนัข
ขอสุนัข
ข้อคอ
คอ
ตอบอะไร
ควายนักเรียน
นักเรียนอันไหนเป็นพืช ครับ
Kailangan ng colored pencil.
อะไร อะไร
ต้น
ข้อไหนคะ
เป็นพืช
มะม่วง
เป็นสิ่งมีเป็น
ไป
สุนัขหรือต้นมะม่วง
พืช
You sit here para
ต้นมะม่วง
teacher can see you.
ต้นมะม่วง
Yes, ม่วงค่ะ
เด็กๆมีคนตอบบอกว่าต้นมะม่วงนะคะ ครูจิ๋มก็ยังจะไม่เฉลยนะคะ
I'm gonna sharpen it.
Stop sharpening the color.
ข้อสาม
สองสอง
I will sharpen your color, okay?
Okay. Ow.
This color next me up.
ข้อใด เป็น
Your friends are very,
ต่อไป
สิ่ง ไม่มี
very good.
ค่ะข้อที่3นะคะ
ชีวิต
ต้นไม้
ข้อใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต
อะไร อะไรเอ่ยไม่มีชีวิต
กอไก่ดินสอ
ข้อหนึ่งดินสอดินสอมีชีวิตไหม
ไม่มีชีวิตดินสอ
ขอไข่ไก
ไม่มีชีวิต
่
ไก่มีชีวิตไหม
ข้อคอ
มี
กล้วย
ควายต้นกล้วยค่ะ
ไหนสิ่งไม่มีชีวิต
ต้นกล้วยมีชีวิตไหม มีคำตอบคืออะไร
ข้อไหนคะเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ตอบข้อไหนคะ
ดินสอไม่
กอไก่ดินสอนะคะ
ดินสอ กล้วยอะไร
กล้วย ขอไข่
นี่
ไม่มีชีวิต
โอเคค่ะส่วนมากจะตอบบอกว่า
ครับ
ปากกายัง
ดินสอนะคะ
ครับ
ต่อไปนะคะโอเค เรามาดูนะคะ สิ่งรอบตัวเรา
เยี่ยมก่อนในผมเฮ็ด
เรียนไหมงั้นเนาะ
นะคะ เมื่อให้เด็กๆสำรวจนะคะสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะเราก็จะพบสิ่งมีชีวิตนะคะที่เป็น
สำรวจ รอบ สิ่งมีชีวิต
พืชแล้วก็เป็นสัตว์นะคะแล้ว
นี่
พืช
ก็
อย่างนี้แหละ นี่พืช
สิ่งไม่มีชีวิตนะคะที่อยู่รอบตัวเรานะคะแต่สำหรับชั่วโมงนี้นะคะครูจิ๋มจะพาเด็กๆมาสำรวจสิ่งมีชีวิตนะคะ
กิน เรียนหนังสือเลย
อะไรเอ่ยมีชีวิตอยู่ตรงนี้มีชีวิตไหมคะ
ไปดูภาพต่อไปเลยนะคะ
ทั้งหมดนี้มีอะไรมีชีวิตคะ
มีนก แล้วก็
ค่ะ ลูกศรสี
มี
ต้นไม้มีชีวิตไหม
แดงอันนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เขาเรียกว่าอะไรคะ
แล้วก็มี
ลูกศร
อะไร
อันนี้อะไรคะ
สีแดงชี้
สิ่งไม่มีชีวิต
อะไร
อันนี้ไม่มีชีวิต
ตอบ
พืช
คน
อันนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นอะไรคะ
ต้นไม้
ไม้ค่ะ
ต้นไม้เก่งมากค่ะ
เขาชี้
เลยอาจารย์ชี้อะไร
ต้นไม้นะคะ
โอเคไหม
ตลาเปา
อันนี้อะไร
อะไรน่ะวงกลมน่ะ
ต่อไป
นกค่ะ
อันนี้คืออะไรคะเป็นนก
ที่
นะคะ
เป็นพืชหรือสัตว์
ต่อไปค่ะรูปนี้คืออะไรคะสิ่งมีชีวิต
นี่อะไรเนี่ย
กระรอกค่ะ
สิ่งมีชีวิต
กระรอก
กระรอกนะคะ
นี่
โอเคค่ะต่อไปค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
มา
นะ
ค่ะ
เราก็จะเรียกว่าหมาใช่ไหมคะถ้าเราเขียนก็จะเป็นสุนัขนะคะ
นี่
อ่า
ต่อไปค่ะ อันนี้คือ
นี่ดอกไม้
ดอกไม้
ไม้
ดอกไม้นะคะ
มันเป็นแล้วหรอของเขาบอก
สิ่งมีชีวิตไหม
ต่อไป อันนี้คือ
นี่
โอ้โห
อะไรคะ
เขาตั้งใจปิด
พืช
เสื้อนะคะ
อะไรเนี่ย
อืม
เสื้อ
หลัก
หนังสือหรือเปล่า
ต่อไปค่ะรูปนี้คืออะไรคะ
แครอทค่ะ
คุณครูเขาก็
แครอทนะคะ ต่อไปค่ะสุดท้าย
ฟังคุณครูแหม
ไม่
ฟังคุณครูสอน
ไม้
แหม
อันนี้คืออะไรคะ
ฟังไหม
ไหนดูต้น
ค่ะ
ค่ะ ต้นหญ้า
นั่นคุณครูถาม
เด็กๆดูที่หน้าจอของเด็กๆนะคะ
ต้นหญ้า
แล้วก็ตอบคำถามไปพร้อมๆเพื่อนนะคะดูไปพร้อมเพื่อนนะคะ
ให้ดูตรงนี้มันไม่มี
เอ่อเอาว่างไว้ บอ
สิ่งที่เด็กๆตอบมาทั้งหมดนี้นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะในภาพนี้นอกจากที่คุณครูวงกลมแล้วก็จะมีสิ่งมีชีวิตอีกก็คือ
ต้องมาตี ต้องยังวะ แต่ป
เด็กนะคะเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นคนนะคะ ต่อไป ถ้าเรามาจัดกลุ่มนะคะ เราก็จะได้2กลุ่มนะคะสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนพบนะคะ กลุ่มแรกก็คือพืชใช่ไหมคะมีอะไรบ้างคะที่เป็นพืชในภาพเมื่อกี้จำได้ไหม
ต้นไม้
ยัง
แครอท ต้นไม้ แล้วก็
มีอะไรบ้าง
ต้นหญ้า ค่ะ
ต้นมะพร้าว
เก่งมากค่ะ สิ่งมี
ด้วย
แล้วก็ต้นหญ้า
ชีวิตที่เป็นพืชนะคะ ที่เด็กๆตอบมาแยกออกมาก็คือ
ดูตามเขามีต้นไม้
จะมีต้นไม้ใช่ไหมคะ
มีหญ้า
มีหญ้า มีแครอท
ฟังครูไม่ต้อง
มี ดอกไม้นะคะ
เนี่ยพวกนี้มันเป็นพืช
ต่อไป
ตั้งใจฟัง
กลุ่มที่สองสิ่งมีชีวิตที่เป็น
ต่อไปเนี่ยเข้าไปเข้าไปไป ฟังลูกฟังฟัง
สัตว์ ใช่ไหมคะ
ดูสัตว์
มีอะไรบ้างคะเด็กๆจำได้ไหมภาพเมื่อกี้
มีอะไรบ้างเมื่อกี้เนี่ย
มีหมา
มีชีวิตที่พบ
กระรอกมีนก
สัตว์ที่เป็นสัตว์
สิ่งมีชีวิต
กระรอกมี
ที่พบมีอะไรบ้างคะเมื่อกี้
ดูก่อนจะเพิ่งกิน
ฟังฟังฟัง
กมี
ไหน
ต้นไม้มีไหม
เสื้อ
ตั้งใจดูหน่อย
เออสิงโตมีชีวิต
โอ้เด็กๆตอบ
ไม้
ตัว
เก่งมาก
ไหมมีแครอทไหม
โต
เลยนะคะ
มีน
จำได้หมดเลยภาพคุณครูไม่ได้เปิดให้ดูซ้ำโอเคค่ะ
ก มีดอกไม้ มีสุนั ข
เอาเราดูกันเดี๋ยวเอ้ย
ค่ะ
ได้บ่วิทยาศาสตร์
ก็จะมี
ไป ก็
สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นะคะ ก็จะมี
นะ
กระรอก มีสุนัขมีนกแล้วก็มีผีเสื้อนะคะ
นั่งดูรูปเขาหน่อย
มันไม่มีภาพอยู่แต่ไม่มีกระรอก
เห็นไหม เห็นไหมที่
แสดงว่าเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเด็กๆมีอะไรบ้าง
อะไร ก่อน
มันจะมีทั้งที่สิ่งมีชีวิตที่เป็นพืช
ไงชีวิตรอบตัว
ไม่รู้เรื่องแล้วก็
สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์
สิ่ง
มีใครอยากยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเราไหมคะ
เขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตที่มีเป็นสัตว์มี
อืม
นอกเหนือจากภาพ
มีอะไรสิ่งมีชีวิต
ไม่เห็น
ที่ไม่มีอยู่ในภาพนี้มีอะไรที่อยู่รอบตัว
ถ้า เด็กๆคนไหนจะตอบนะคะช่วงนี้คุณครูจะให้เด็กๆตอบคำถามนะคะ
หน้านี้ใช่ไหมคะ
เปิดใน
ตั้งคู่
ตอบดีมันจะไม่ตอบ
หน้านี้ใช่ไหมคะ
บอกคู่มันเสาได้
ไปเพื่อน
คุณครูว่าบ้านใครมีอะไรบ้าง
ค่ะ
มันเสาเรียกคณิตไหม
อะไรนะคะ
หน้านี้ใช่ไหมคะ
คู่
ค่ะสิ่งรอบตัวนะคะ
อย่างวันไหน
ที่เป็นสิ่งมีชีวิต
แอน คู่
ที่ช่วยแอนอยู่
ค่ะ ตอนนี้
อะไรล่ะ
เสาคู่เป็นว่า
ให้เด็กๆปิดไม
หาหน้าไหนเหรอคะ
เก่งมาก
ค์ได้ไหมคะ
เก่งมากเลยปิยพลนาโท เนาะ
โอเคเขาอยู่นะ
ปิดไมค์ก่อนได้ไหมคะ
โอ้ยเจ็บขา
ตอบกวนมูลเนาะ
ไหนอะ
ที่ ทั้งหมดสิ่งมีชีวิต
เด็กๆยังไม่ได้ทำใบงานนะคะ
ยายชอบสวนเลย
คุณ ครูยังไม่ถึงใบงานนะลูกอย่าเพิ่งทำนะคะ
คุณครูยังไม่ถึงรายงานคุณครู
อ๋อคุณจับ
เดี๋ยวตอบคำถามก่อน
ให้น้องฟังที่คุณครูสอนก่อน
ตอบคำถามคุณครูก่อน
นะคะ
เนี่ยคุณครูเดี๋ยวคุณครูก็ถาม
เดี๋ยวรบกวนเด็กๆปิดไมค์ก่อนนะคะ ถ้า
แล้วก็ปิดไมค์
เดี๋ยวคุณครูจะ เรียกให้เด็กๆหรือ
ปิดแล้ว
เด็กๆคนไหนยังไม่ตอบนะคะ สามารถเปิดไมค์แล้วก็บอกชื่อคุณครูนะคะ แนะนำตัวคุณครูก่อนครูจะได้รู้ว่าใครเป็นคนตอบคำถามนะคะ
โอเคได้ยินไหม ก็บอกก่อนว่าใครเป็นคนตอบ
ยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวนักเรียนนะคะ มาหนึ่งอย่างนะคะ ใครจะตอบค่ะคุณครู อนุญาตให้เปิดไมค์นะคะ
วิทยาครับ
ครับวิทยาน้องวิทยาสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวน้องคืออะไรครับ
จิ้งจก
อะไรนะคะ
ที่ดีๆดูกล้องเลย
น้องตอบเสียงดังๆหน่อย
ก็มองเห็นดีอยู่นะลูก
เขาตอบตรงมากเลย
ได้หนูก็ตอบมา
เอาวิจะฟังสองอัน
รอบตัวหนูมีอะไรบ้างแมลง ยุงแมลงวัน
ค่ะมีใครจะตอบอีกไหมคะ
ตามกฎ
โอเคค่ะน้องแสนดีค่ะ
ปิยพรสุนาโทค่ะ
เดี๋ยวน้องปิยพรสุนาโทรอแป๊บนึงนะคะให้น้องแสนดีตอบก่อนนะคะสิ่งมีชีวิตค่ะน้อง แสนดี
เอา
ค่ะ
อะไรนะคะ
ตอบยังลูก
ตอบเสียงดัง
ยุ
พูดดัง
งค่ะ
ๆพูดดังๆค่ะ
ยุงค่ะ
ๆยุง
ค่ะ
โอเคค่ะถูกต้องค่ะต่อไปค่ะน้องปิยพรค่ะ
ตอบได้พูดไหม
ปิยพร อะไรอยู่รอบตัวเราคะสิ่งมีชีวิต
หมาค่ะ
หมานะคะนี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นะคะ แล้วค่ะ น้องคนไหนจะตอบอีกคะ เปิดไมค์แล้วบอกชื่อคุณครูแล้ว น้องพิมพ์น้องพิมพ์ชนกกับพิมมาดาใช่ไหมคะ
น้องพิมพ์เพื่อน
ค่ะถ้าคุณครูเรียกชื่อใครคนนั้นตอบนะคะเปิดไมค์แนะนำตัวเองนะคะน้องพิมพ์ชนกพิมมาดาค่ะคนละหนึ่งอย่างค่ะสิ่งมีชีวิตค่ะที่อยู่รอบตัว
ครับ หมาค่ะ
หมาอันนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อีกคนนึงค่ะ
นกค่ะ
นกนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็น สัตว์ใช่ไหมคะโอเคค่ะเก่งมากค่ะ
ที่อยู่บน
ต่อไปค่ะ ใครคะ
ภัทรวดีค่ะ
น้องภัทรวดีค่ะหนึ่งอย่างค่ะลูก
น้องสาวิตรี
ยกตัวอย่าง
ค่ะ
อะไรนะคะ
กบค่ะ
กบ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็น
โตแล้ว
สิงโตค่ะ
สัตว์เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะใครตอบสิงโตแป๊บนึงนะ
สาวิตรีค่ะ
พัชรวดีบอกว่ากบเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นะคะค่ะต่อไปค่ะน้องสาวิตรีใช่ไหมคะ
วิตีค่ะ
สิงโตค่ะ
สิงโตค่ะ
สิงโตเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชหรือสัตว์คะ
สัตว์
ไม่เป็นสัตว์
เป็นสัตว์ค่ะตอบดังๆลูก
ค่ะเก่งมาก
เป็นสัตว์ค่ะ
ค่ะคนไหนได้ตอบแล้วนะคะปิดไมค์ด้วยนะคะคุณครูเสียงเด็กเข้าห้องเยอะแล้วคุณครูจะไม่ได้ยินเสียงคำตอบนะคะ
ไปนักเรียนกลุ่มเรา นักเรียนกลุ่มมันนอนครับ
โอเคค่ะคนต่อไปค่ะ คนต่อไป
เอาดิ
ใคร
แนะนำ
บุญยทัศน์ใช่ไหมครับ
พ่อ มีอะไรแบบกัดมั่ง
บุญยทัศน์ยกตัวอย่างมาหนึ่ง
กัดไหม
บอกแรงๆแรงบอกแรง
แนะนำชื่อ
อะไรครับ
บอกครูแรง
พอเพื่อนพูดจบแล้วก็แนะนำชื่อ
ๆบอกแรงครูไม่ได้ยิน
จ้า จ้าขอบคุณค่ะคุณยาย
ยังแรงๆสิ
น้องคนไหนจะตอบให้แนะนำชื่อนะคะครูจิมจะได้รู้จะได้เรียกชื่อถูกนะคะ
แนะนำค่ะ
มนชนก
กมลชนก
กมลชนกค่ะ สิ่งรอบตัวค่ะ ที่เป็นสิ่งมีชีวิต
แมวค่ะ
แมวเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็น สัตว์เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ
แล้วก็ตอนนี้
ใครเอ่ยคนต่อไป น้อง
ค่ะหนูขออนุญาตไปกินน้ำหน่อยค่ะ
ค่ะ
ฟังลง นี่
มีไหมใครจะตอบอีกคะ น้อง ตอบอีกแล้วเพื่อนยังไม่ตอบเลยบางคนลูก
ครับ
น้องกันใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ ครับน้องกันยกตัวอย่างมาหนึ่งอย่างลูก
ทำไมมันหมุนงั้น
ยกมาหนึ่ง อะไรนะ
มันเป็นหญิงไก่
ไก่ใช่ไหมคะโอเคค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นะคะ ตอนนี้เด็กๆส่วนมากนะคะ ยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์นะคะ ยังไม่มี เด็กๆยกตัวอย่างที่เป็นพืชนะคะ ใครอยากยกตัวอย่างที่เป็นพืชก็ได้นะคะ
ครับ นี้จะเป็นดูเพื่อนค่ะนี้จะเป็น
เอาฟังตั้งใจ
มีอีกไหมคะ
หนู
พัฒนันค่ะ
ค่ะ
ครับผม
แนะนำตัวค่ะเด็กชายมานะ
อะไรนะคะผักกาดขาว
ต้นมะพร้าวค่ะ
เอาต้นมะพร้าวโอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชนะคะ มีอีกไหมคะ
อันนี้ยังไม่ได้ทำเลย มือเสาอันที่เป็นพืช
เด็กๆยกตัวอย่างมาเยอะแล้วนะคะ ต่อไป เดี๋ยวถ้าใครอยากตอบคำถามนะคะ สามารถแนะนำชื่อตัวเองได้อีกนะคะ แล้วก็บอกชื่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ต่อไปนะคะ
อะไรวะ
<laughs>